ท่านใดกำลังมองหา อยากซื้อรถไปใช้นะคะ ไว้เดินทางก็สะดวกนะคะ ไว้พาเด็กๆเที่ยวก็ได้ค่ะ หรือว่าจะไปประกอบอาชีพ ก็ใช้งานได้หมดเลยนะคะ มีรถใช้ยังไงก็สะดวกสบายค่ะ รถยนต์คันนี้นะคะ เป็นรถบ้านแท้ๆค่ะ จัดทรงสวยพร้อมใช้งานได้เลย รถกระบะ D-Max สองพันห้าร้อย ซีซี ปี สองพันสิบสาม นะคะ ราคา สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนได้ค่ะ ค่างวดอยู่ที่เดือนละ หกพันแปดร้อยสี่สิบสอง บาท หกสิบ งวดด้วยกัน รถพร้อมใช้ ออกรถฟรีดาวน์ เอกสารพร้อมโอน หรือต้องการซื้อเงินสด ไม่มี Vat ไม่บวกเพิ่มนะคะ พิเศษสำหรับลูกค้าค่ะ ฟรีประกัน สองบวก เปลี่ยนถ่ายของเหลว น้ำมันเครื่อง เฟืองท้ายให้เรียบร้อยนะคะ รถสวยๆแบบนี้นะคะ ไม่ว่าจะสดหรือผ่อนถ้าอยากได้ไปดูกันก่อนค่ะ รถอยู่แถวบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี ติดต่อโทรคุยสอบถามและนัดหมายเข้าชมตัวรถ แนะนำให้ติดต่อผู้ขายนะคะ ตามเบอร์โทรตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปค่ะ เพื่ออัปเดตสถานะของตัวรถและได้นัดไปดูตัวจริงกันก่อนนะคะ จะสดหรือผ่อนก็ไปดูก่อนค่ะ เพื่อความสบายใจของท่านเองนะคะ สวัสดีค่ะ